โอ้ สุดๆชาวนา <laughs>
จับชั่วโมงเดียว
โอ้ย เยอะมากตื่นเต้นมากเลย อื้อหือ
ตัวใหญ่ก็มีตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โชว์ตัวใหญ่หน่อยโอ้จะกินยังไงหมดแล้วชาวนา
มีหลายตัวมีหลายตัว ตัวนี้ก็เอาไปปล่อย
ตัวเล็กไปปล่อยสาให้มันโตเนาะ
มันโตก่อนตัวใหญ่ก็ กินแต่ตัวใหญ่ ตอนเราอดอาหารเราก็ ไปหวานไป นี่มากิน
เอาแต่ตัวใหญ่กินตัวเล็กก็ปล่อย อูเยอะมากเลยค่ะ วิถีบ้านนาก็อย่างนี้แหละหากินตามท้องไร่ท้องนาเนาะ พอได้กินอยู่ประหยัดตังค์ด้วย <laughs>
พอเกี่ยวเสร็จก็
เกี่ยวข้าวเสร็จก็
ข้าวอันนี้มันแห้งปลามันแห้งไอ้น้ำมันแห้งก็จับ
จับปลา
ชั่วโมงเดียวฮะชั่วโมงเดียว
ตัวนั้นใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่นี้
ตัวใหญ่
มีหลายตัวอยู่นี่ฮะนี่ใหญ่
โอ้โห
สมุด ไหลไปลงนู้นล้างมันให้มันนี่ก่อน นะครับให้ไปรวมตัวหน่อย และขึ้นแล้ว ยา ปลาดุกนาครับถ้าโดนตอดก็เจ็บสุดๆโดนตำ
โดนตำ อยากลองดูไหมอะ
ไม่ต้องไปใส่ถุงมือมาจับให้ปลาดุก
<laughs> อยากลองตำดูไหมว่ามันจะเจ็บแค่ไหน ชาวนาเคยโดนตำไหมล่ะ
โดน ไปช่อนก่อนครับ ช่อนออกก่อน
อืม
นะครับ
นี่ ใส่ได้เหมือนกัน
มันโดด
มันโดดใช่ไหม
แล้วกับสูบสระหนึ่งเลยเนี้ยจับชั่วโมงเดียวเนี่ย โอ้ โดดไม่ให้จับโดดไม่ให้จับ
กินแต่ปลาช่อนใช่ไหมปลาหมอเล็ก เอาไปปล่อย
หมอไปปล่อยหมดเลยนั่นแหละ
สระ
ปล่อยสระ มันเป็นหมอเทศหมออะไรรวมกันนั่นแหละ ปล่อย
เออนะหมอเทศตัวน่ะตัวใหญ่
ช่อนมาที นั่นแหละรวมกันนั่นแหละ หมอปลาดุก
โอ้แต่ปลาช่อนใหญ่นะ มาจากไหนเยอะจังอ่ะ
ก็ ตามมา ตรงนี้ไปจับฝั่งโน้นอีก น้อยๆเอา
โอ้
เอาไปปล่อยนะ ใส่มือเลย มันจะปลาดุกกับปลาหมอ ดูสิปลาช่อน